ม หก แล้ว เรียนต่อที่ไหนดี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์รับสมัครนักศึกษา ที แคท หกห้า รับสมัครนักศึกษา ที แคท หกห้า รอบที่หนึ่ง Portfolio ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมัครได้ที่ entry dot w u dot a c dot t h สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Walailak Moving Forward กับดิฉันเจนจิราภูมิดวงค่ะ รายการที่จะพาคุณไปพบกับความพร้อม ศักยภาพ ความเคลื่อนไหว และการพัฒนาในทุกมิติของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ผ่านการพูดคุยกับแขกรับเชิญเป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ การเรียนการสอนนั้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เราเชื่อว่าในบางวิชานะคะ ไม่สามารถที่จะเรียนเฉพาะในห้องเรียนที่เป็นการเรียนภาคทฤษฎีอย่างเดียว แล้วน้องๆจะเข้าใจได้หมดนะคะ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเรียนในภาคปฏิบัติด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของการเรียนในภาคปฏิบัตินั้น เราก็จำเป็นจะต้องมีห้องแลบที่มีความพร้อมที่จะรองรับในส่วนการเรียนการสอน วันนี้เราพูดคุยกันนะคะ กับห้องปฏิบัติการใหม่หมอวลัยลักษณ์ค่ะ ต้อนรับผู้ร่วมรายการนะคะ ท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภูวดลบางรัก ผู้อำนวยการศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านที่สองค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อรเพ็ญสุขวลิ รองคณบดีสำนักวิชาพยาบาล ท่านที่สาม รองรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฉัตรชัย กัลยาณประพล หัวหน้าสาขาชีววิทยาสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ ต้อนรับทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คำถามแรกขอไปที่ท่านอาจารย์ภูวดลนะคะ ที่อาจารย์เนี่ยดูแลในส่วนของเครื่องมือวิทยาศาสตร์โดยตรงนะคะ อยากให้อาจารย์เล่าโดยภาพรวมของศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่อาจารย์ดูแลอยู่ว่ามีการภารกิจอะไรบ้างนะคะ ที่จะเข้ามาดูแลในส่วนของทั้งน้องๆ หรือว่าในด้านอื่นๆอีกค่ะ
ครับผมครับสำหรับศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเราให้บริการการเรียนการสอนรายวิชาปฏิบัติการนะครับให้กับสำนักวิชาและก็วิทยาลัยนะครับในแขนงนะครับหรือในด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับจำนวนสี่สำนักวิชานะครับวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับห้าสำนักวิชาแล้วก็สองวิทยาลัยนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับยี่สิบสามหลักสูตรครับ
ค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากในส่วนของ อ่า ทางหลักสูตรต่างๆแล้ว อาจารย์ยังมีบริการด้านอื่นๆอีกไหมคะ นอก นอกเหนือจากนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อะค่ะ
ครับนะครับนอกจากนี้ของทางศูนย์เครื่องมือเองนะครับเราก็จะมีการวิเคราะห์บริการวิเคราะห์ทดสอบนะครับให้กับบุคคลภายนอกนะครับแล้วก็บริษัทเอกชนนะครับห้างร้านทั่วไป
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเกี่ยวข้องทางด้านการศึกษานะครับเรามีการให้บริการบริการวิชาการสำหรับโรงเรียนมัธยมศึกษาแล้วก็ประถมศึกษาตอนปลายด้วยครับ
ค่ะ หมายถึงก่อนหน้านี้ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิด ก็จะต้องมีน้องๆส่วนหนึ่งจากโรงเรียนเข้ามาเรียนที่นี่ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือน้องๆก็จะได้เห็นบรรยากาศการเรียนการสอนของทางมหาวิทยาลัยนะครับเห็นความพร้อมของห้องปฏิบัติการนะครับว่าเมื่อจบไปแล้วหรือว่านักศึกษาหรือว่าน้องๆนะครับสนใจอยากเรียนนะครับสาขารายวิชาไหนก็สามารถนะครับเลือกเรียนได้ที่
ค่ะ
Walailak ได้เลยครับ Walailak มีทุกอย่างนะครับพร้อมสรรพให้เด็กๆได้เลือกสรรนะครับที่เราได้จำลองนะครับบรรยากาศการเรียนการสอนนะครับให้เด็กๆได้เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่า Digital Laboratory หรือ Smart Laboratory ของเรานะครับเป็นอย่างไรครับคุณเจนจิราครับ
ค่ะ คือจากเดิมถ้าเราเห็นนะเราจะเห็นอยู่แล้วว่าศูนย์เครื่องมือเนี่ยห้องแลบต่างๆก็มีความทันสมัยอยู่แล้วในการรองรับการเรียนการสอนนะคะ หลังจากที่มีการปรับปรุงนะคะ ห้องแลบเพิ่มเติมในส่วนนี้เราปรับปรุงส่วนไหนบ้าง แล้วก็คือพอปรับปรุงแล้วถ้าเราเข้าไปแล้วมันจะว้าวมากกว่าเก่าขนาดไหนคะอาจารย์ภูคะ
ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดห้าปีย้อนหลังนะครับเราใช้งบประมาณในการปรับปรุงนะครับทั้งงบครุภัณฑ์แล้วก็งบวัสดุไอ้งบงบเอ่อครุภัณฑ์แล้วก็งบปรับปรุงเนี่ยครับไม่น้อยกว่าสี่ร้อยล้านบาทครับคุณเจนจิรานะครับทั้งทางด้านสี่ร้อยล้านบาทครับผมทางด้านปรับปรุงนะครับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพแล้วก็ทางครุภัณฑ์นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ซึ่งเราปรับปรุงห้องปฏิบัติการทั้งหมดครับมีสาเวชศาสตร์สาธารณสุขศาสตร์นะครับมีวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็สำนักวิชาอื่นๆอีกมากมายเลยครับ
ค่ะ โหสี่ร้อยล้าน ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นพอพูดถึงแลบของสำนักวิชาพยาบาลนะคะ ขอ ขอไปที่ท่านรองคณบดีนะคะ ซึ่งเราจะเห็นในส่วนของภาพอินเสิร์ตเมื่อสักครู่ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ ในห้องปฏิบัติงานของพยาบาลนะคะ ในส่วนของน้องๆพยาบาล วิชาที่เราต้องไปเรียนที่แลบที่ศูนย์เครื่องมือของอาจารย์ภูวดลเนี่ย มีรายวิชาอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็สำหรับของ สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
นักศึกษาก็จะไปเรียนวิชาแลบเนี่ยประมาณสิบรายวิชานะคะ
สิบรายวิชา
ตั้ง กายวิภาคศาสตร์นะคะตั้งแต่ชั้นปีที่สองเทอมที่หนึ่งเลยค่ะที่ก็
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไปเรียนกับโมเดลไปเรียนกับท่านอาจารย์ใหญ่นะคะที่ให้นักศึกษาเนี่ยจะดูพื้นฐานของมนุษย์นะคะทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพอชั้นปีที่สองเทอมที่สองนะคะก็อีกหลายสองรายวิชาเต็มๆนะคะซึ่งอาจจะอยู่ที่ห้องแลบนะคะสี่วันเลยทีเดียวนะคะตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ทางห้องเนี่ยมีความพร้อมมากมายนะคะที่จะศึกษาได้เรียนรู้นะคะเรามีห้องปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยเก้าห้องกับห้องหนึ่งบรรยายนะคะซึ่งห้องบรรยายเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนะคะประมาณสองร้อยสิบห้าที่นั่งนะคะที่ให้
ค่ะ ค่ะ สองร้อยสิบห้าที่นั่งค่ะ
นักศึกษา ได้เห็น การบรรยายของอาจารย์การทอล์กแลบนะคะแล้วก็จะมีกล้อง
ค่ะ
นะคะซูมให้เห็นในทุกมุมที่อาจารย์ได้มีการสาธิตนะคะหลังจากนั้นมีการ
ค่ะ
talk lab ในห้องบรรยายใหญ่นี้แล้วนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นห้องย่อยนะคะอย่างที่เห็นในภาพนะคะอันนี้มีอยู่เก้าห้องนะคะประมาณเก้าสิบเตียงนะคะซึ่งนักศึกษาแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะให้เรียนใกล้ชิดกับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้สอน
ค่ะ
หนึ่งห้องเนี่ยจะมีนักศึกษาแค่สิบคนเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีอาจารย์หนึ่งท่านที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ นะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อนักศึกษาขึ้นไปที่ห้องขึ้นไปบนคลินิกแล้วนะคะไปที่โรงพยาบาลแล้วเวลาจะสอบเรื่องของภาคปฏิบัติก็สามารถที่จะมาสอบที่ห้องแลบได้อีกหรือการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปก็จะมาใช้ห้องแลบอยู่ตลอดเวลาค่ะงั้นเนี่ยนักศึกษาเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องแลบพยาบาลนะคะหรือห้องแลบอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์โพดลกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าเรามีความพร้อมมากๆนะคะทุกเตียงนะคะจะมีจอทีวีที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้เห็นภาพนะคะอย่างใกล้ชิดว่าเนี่ยสาธิตอะไรไปนะคะหรือจะมาดูวิดีโอย้อนหลังก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ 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 หมายถึงตัววิดีโอย้อนหลัง ถ้าดู ถ้าน้องๆเข้าไปเรียน หมายถึงน้องๆขอไฟล์จากอาจารย์ในขณะที่เรียน แล้วกลับไปดูใหม่ที่บ้านได้อีกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือพอเราเข้าไปแล้วมันบรรยากาศมัน มันไม่ได้เหมือนห้องแลบนะคะอาจารย์ มันเหมือนจำลองโรงพยาบาลที่ทันสมัย
อ่า
หนึ่งโรงพยาบาลมาอยู่ที่ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เลยอะค่ะ
ใช่ใช่เลยค่ะเราตั้งใจให้เป็นแบบนั้นก็คือเหมือนกับจำลองโรงพยาบาลมาไว้ที่ห้องแลบของเรานะคะซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะ ใช้รูปแบบเหมือนโรงพยาบาลนะคะมีเตียงผู้ป่วยมีหุ่นจำลองซึ่งหุ่นจำลองในการฝึกปฏิบัติของเราเนี่ยก็มีประมาณ
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวนะคะในทุกสาขานะคะทั้งการพยาบาลผู้ใหญ่การพยาบาลเด็กสาขาสูนะคะอย่าง
ค่ะ ค่ะ
หุ่นในการทำคลอดเนี่ยก็สามารถเห็นการหมุนตัวของทารกได้อะไรเงี้ยเหมือนกับสถานการณ์จริงเลย
เหมือนจริงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ให้สาธิต ค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ แบบว้าวมากเลยนะคะ ถ้าแบบนี้คือ
ว้าวค่ะ
มันเห็นภาพเลยนะคะ ทารกหมุนตัวยังไง ทำคลอดยังไงนะคะ มาอีกหนึ่งสำนักวิชาค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ค่ะ ที่เราจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยคือปกติแล้วพอพูดถึงห้องแลบ เราก็มักจะคิดถึงภาพหลอดทดลองหรือกล้องต่างๆใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของแลบที่สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เข้าไปใช้ น่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ ท่านอาจารย์ฉัตรชัยคะ น้องๆเข้าไปใช้ในส่วนของห้องแลบนะคะ ทางการเรียนการสอนทางสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยมีรายวิชาอะไรบ้าง แล้วก็มัน มันน่าจะนอกเหนือจากที่สิ่งที่พี่เจนบอกว่ามันมากกว่าหลอดทดลองนะคะ
ครับอ่าใช่ครับก็สำหรับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเราก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่สาขาสี่สาขาย่อยนะครับก็คือคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีววิทยา
ค่ะ
อ่าสำหรับสาขาที่ต้องใช้ห้องปฏิบัติการนะครับของศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์นั้นก็คือสามสาขานะครับฟิสิกส์เคมีชีววิทยาก็จะมีเพียงแค่คณิตศาสตร์นะครับที่ไม่ต้องใช้ห้องปฏิบัติการเขาสามารถนั่งขีดขีดเขียนเขียนที่ห้องเรียนเขาได้
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่ว่าอีกสามสาขาเนี่ยต้องไปเรียนปฏิบัติการครับที่ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ต้องบอกว่าผมทำงานที่นี่มาหลายปีเนี่ยเห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ไม่หยุดยั้งเลยตั้งแต่เรื่องของการปรับปรุงห้องปฏิบัติการการจัดเตรียมหาเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทันสมัยที่พร้อมที่ครบถ้วนให้กับนักศึกษาทุกคนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริง
ค่ะ
มั่นใจได้ว่าทุกคนที่มาเรียนนะครับไม่ว่าจะเลือกสาขาไหนนะครับฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยเมื่อเข้าห้องปฏิบัติการแล้วเนี่ยทุกคนจะได้จับของจริงได้ได้ฝึกหัดใช้จริงไม่ใช่เพียงแค่ดูพี่เขาสาธิตไม่ใช่เพียงดูอาจารย์สาธิตนะครับทุกคนเนี่ยได้ทำจริงๆแน่นอนนะครับซึ่งก็ทั้งสามสาขานะครับฟิสิกส์เคมีชีวะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ศูนย์เครื่องมือวิทย์เนี่ยวัสดุอุปกรณ์ครบถ้วนเพียงพอ
ค่ะ
ทุกคนได้ใช้แน่นอนครับ
ค่ะ เราไม่ต้องรอกันนะคะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเข้าแถวรอกันว่าต่อไปจะเป็นใครได้ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ แต่ที่ห้องปฏิบัติการของศูนย์ของศูนย์เครื่องมือเนี่ยมีพร้อมสำหรับทุกคน
ครับขอเสริมนะครับอย่างเช่นทางสาขาชีวะเองเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของทักษะการใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับซึ่งต้องบอกว่าศูนย์เครื่องมือหรือว่าห้องปฏิบัติการของเรานี่มีกล้องจุลทรรศน์ที่เอ่อที่ดีมากๆบอกว่าดีมากๆแล้วก็ทุกคนนะครับนักศึกษาเนี่ยต้องสอบปฏิบัติด้วยฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาไม่สามารถหลบเลี่ยงได้นะครับว่าให้เพื่อนทำเราไม่ทำอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยคือคุณต้องทำคุณต้องคล่องเพราะว่าในสายวิทยาศาสตร์ชีวภาพเนี่ยทักษะของการใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยคุณต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ได้ได้ถูกต้องได้เป็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หาภาพที่ชัดได้ไม่ว่าในสถานการณ์ไหนถ้าหากว่ามีปัญหาก็ต้องบอกได้ว่ามันมีประเด็นปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ
ค่ะ มาที่อาจารย์ภูวดลกันต่อนะคะ อาจารย์ค่ะ จริงๆแล้วนอกจากในความพร้อมความทันสมัยที่ทั้งคณาจารย์ทั้งสองท่านได้แนะนำไปในส่วนของห้องปฏิบัติการของศูนย์เครื่องมือที่นอกเหนือจากในส่วนของอุปกรณ์เหล่านั้นนะคะ ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการมี service mind แล้วก็พี่ๆที่ดูแลน้องๆนักศึกษาหรือนักเรียนที่เข้าไปใช้งาน ในส่วนนี้อาจารย์มีการวางข้อกำหนดไว้ยังไงไหมคะว่าพี่ๆต้องดูแลน้องอย่างไรที่ในห้องปฏิบัติการค่ะ
ครับผมสำหรับของของศูนย์เครื่องมือนะครับ ที่เราต้องดูแลน้องๆนะครับ เรามีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยคนนะครับ
ค่ะ
ก็ในการดูแลนักศึกษา ครับนอกจากนี้ครับภายภายในห้องปฏิบัติการเอง เราก็มีนักเรามีนักวิทยาศาสตร์ประมาณห้าสิบคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยสอนอาจารย์นะครับในทางด้านห้องปฏิบัติการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากนี้นะครับคุณเจนครับนอกจากความทันสมัยของเราแล้ว
ค่ะ
เราก็มีโครงการนะครับห้องปฏิบัติการปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะ ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับผม เอ่ออย่างนี้ครับก็คือนักศึกษาปีหนึ่ง ที่ลงทะเบียนนะครับที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
Walailak Channel ทุกคน ต้องผ่านการอบรมความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ครับเพราะว่าห้องปลอดห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยครับ นอกจากจะมีความพร้อมแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย
ค่ะ
นะครับโดยโดยโดยตัวเราเองนะครับ นำห้องปฏิบัติการของเรานะครับเข้าโครงการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยห้องปฏิบัติการวิจัยในประเทศไทย
โอ้โฮระดับประเทศเลย
ซึ่งเราก็ ได้รับการรับรองแล้วครับ
ค่ะ
คือที่เราได้รับรองคือเราเอาห้องปฏิบัติการที่ยังไม่ได้กับที่ ที่ยังไม่ได้เข้ารับการปรับปรุงนะครับ
ค่ะ
เข้าไปรับการประเมิน
ค่ะ
ปรากฏว่าเราก็ผ่าน งั้นที่เหลือครับคุณเจนจิราครับไม่ต้องพูดถึงครับผ่านแน่นอน
ค่ะ นี่ขนาดห้องที่ยังไม่ปรับปรุง
ครับผม
อาจารย์ส่งเข้าไปก็ยังได้รับการประเมิน เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราเข้าไปคือแต่ละห้องมันถูกปรับปรุงจนสวยงามและน่าเรียน ต้องบอกว่าถ้าน้องกลับมา onsite เนี่ย คือ ต้องแบบดีใจแน่นอนในส่วนของการเรียนการสอนที่มีความพร้อมขนาดนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นในส่วนของพี่ๆนะคะ เราเคยสอบถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดน้องๆที่เข้าไปเรียน อย่างน้องปีหนึ่งของท่านอาจารย์ชัดชัย หรือของท่านอาจารย์อรเพ็ญนะคะ เข้าไปครั้งแรกแบบเจอห้องปฏิบัติการครั้งแรกเลย เราไม่รู้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ใช้ยังไง ในส่วนนี้นอกเหนือจากในเรื่องของความปลอดภัยที่อาจารย์ภูคำนึงถึง ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าน้องๆไม่เคยใช้งานมา พี่ๆนักวิทยาศาสตร์ เราต้องแบบอบรมให้น้องก่อนไหม หรือดูแลน้องยังไงบ้างคะ
ครับเบื้องต้นก่อนเข้าห้องปฏิบัติการครั้งแรกครับ เราก็จะมีการแนะนำกติกาการใช้ห้องปฏิบัติการ นะครับการใช้เครื่องมือ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญครับ เราเป็นดิจิทัลแลบ ตอนนี้ครับเครื่องไม้เครื่องมือวิธีการใช้งานนะครับเราจะใช้วิธีการสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ครับคุณเจนจิรา
ค่ะ
พอพอสแกนปั๊บ เด็กๆก็จะรู้ทันทีเลยครับว่าต้องใช้ยังไงมันจะมีทั้ง อินโฟกราฟิก แล้วก็วิดีโอการใช้งานครับ
ค่ะ ค่ะ ทันสมัยเปี๊ยบ
รับรองได้เลยครับว่า
นะคะ
ทันสมัยแล้วก็นักศึกษาทุกท่านสามารถใช้งานเป็น ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับศูนย์เครื่องมือกับห้องปฏิบัติการใหม่ก็จริง แต่ส่วนหนึ่งเราต้องไม่ลืมนะคะว่าช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของ ที แคท หกห้า ขอถามในส่วนของ ที แคท บ้างนะคะ เราเปิดมาคือรอบ portfolio รอบแรกเราเปิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมคะ ทางสำนักวิทยาศาสตร์กันก่อน ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ อาจารย์นกคะ
ครับผม ครับ เราก็เพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
สำหรับนักเรียนที่สมัครรอบ หนึ่งจุดหนึ่ง มา สมัครเข้ามาทั้งหมดนะครับ สามสิบหก สามสิบหกคน
ค่ะ
เราคัดได้
ค่ะ
ยี่สิบเก้า คนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
เรามีความพร้อมเรื่องคณาจารย์ผู้สอน แล้วก็มีความพร้อมเรื่องห้องปฏิบัติการ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับนักเรียนทุกคนที่สนใจและก็รักวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ หรือคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ
สำนักวิชาวิทยาศาสตร์ม.วลัยลักษณ์ยินดีต้อนรับ แล้วเรามั่นใจว่าเราจะพัฒนาปรับปรุงคุณเนี่ยให้ไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าประกอบอาชีพที่คุณตั้งใจได้ในอนาคตได้ดีที่สุดแน่นอน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ในส่วนของพยาบาลบ้างค่ะ อาจารย์อรเพ็ญค่ะ เปิดมารอบ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่ถล่มทลายหรือเปล่าคะพยาบาล
ค่ะ ก็ สำหรับของสำนักวิชาพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เป้าหมายการรับเนี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคน
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้สมัครมาแล้วสองร้อยหกสิบสี่คนค่ะ
อ่ะ สองร้อย กว่าแล้ว
ใช่ค่ะเกรดเฉลี่ยเนี่ยตั้งแต่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลยค่ะ
มีถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้วยนะคะ อย่างนี้แสดงว่าปีนี้ท่านรองคณบดีก็น่าจะทำให้คนอกหักกันหลายคนนะคะ
ใช่ค่ะ
พอแค่ หนึ่งจุดหนึ่งมา
ค่ะก็
สองร้อย กว่าคนละ
ค่ะอยู่ระหว่างการคัดเลือกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของทางห้องปฏิบัติการกันต่อนะคะ อาจารย์คะ ในส่วนของอาจารย์ภูวดลค่ะ นอกจากในส่วนของ อ่า การปรับปรุงให้ห้องปฏิบัติการของศูนย์เครื่องมือมีความทันสมัย ในอนาคตอาจารย์มองที่จะทำยังไงจะเสริมทับยังไงเพื่อให้ศูนย์เครื่องมือเป็นเราเรียกว่าเป็นห้องปฏิบัติการที่รองรับในส่วนการเรียนการสอนที่ดีที่สุดในความคิดของอาจารย์ค่ะ
ก็ในอนาคตนะครับ นอกจากเราทำห้องปฏิบัติการปลอดภัยทางด้านสารเคมีแล้ว
ค่ะ
เราจะยกระดับนะครับห้องปฏิบัติการให้ปลอดภัยทางชีวภาพด้วย
ค่ะ
เรียกว่า Biosafety ครับคุณเจนจิรา
ค่ะ
ก็คือทุกอย่างก็จะเบ็ดเสร็จองค์รวมทั้งทางด้านชีวภาพ แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยี
ค่ะ
ครับ นอกจากนี้เราก็จะปรับปรุงสื่อการเรียนการสอนนะครับ สื่อโสตทัศนูปกรณ์ต่างๆ ให้ทันสมัย
ค่ะ
นะครับพร้อมกับการไลฟ์สดนะครับ เพราะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ก็จริง ศูนย์เครื่องมือสามารถไลฟ์สด
ค่ะ
จากการสอนนะครับ การเรียนการสอนรายวิชาปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการนะครับ ส่งตรงไปให้นักศึกษาถึงบ้านนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับมีชุดคิด
ค่ะ
ชุดคิดหมายความว่าชุดการทดลองเล็กๆอะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ เรานะครับผ่านการร่วมมือกับสำนักวิชานะครับ ทั้งวิทยาศาสตร์เอง ทั้งพยาบาลศาสตร์เองนะครับ
ค่ะ
ส่งเครื่องมือหรือว่าตุ๊กตาหรือครุภัณฑ์หรือวัสดุชิ้นเล็กๆอะครับ
ค่ะ
ไปทางไปรษณีย์ให้เด็กๆถึงบ้านเพื่อทำการทดลองพร้อมกับเราเวลาเราไลฟ์สดครับผม
ค่ะ ก็แสดงว่าถ้าอาจารย์บอกอย่างนี้ในช่วงนี้ที่น้องๆเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ในการเรียนห้องปฏิบัติการสำหรับวิชาที่ต้องลงแลบในบางรายวิชา น้องๆก็สามารถที่จะปฏิบัติเสมือนที่มาอยู่ในห้องแลบจริง พร้อมกับชุดอุปกรณ์ที่อาจารย์ส่งไปให้ถึงบ้าน ก็สามารถทำการทดลองเหมือนกับอยู่กับพี่ๆนักวิทยาศาสตร์ได้เลย เข้าใจอย่างนั้นถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับคุณจินจิราครับ บางรายวิชาที่เราสามารถออนไลน์ได้ เราจะทำแบบนั้นครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นความทันสมัยมากๆเลยนะคะ ของอาจารย์นกค่ะ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์ได้ส่งชุดคิดชุดไหนไปให้น้องๆได้ทดลองบ้างไหมคะตอนนี้
ครับ จริงๆ คุณเจนเอ่อถามได้ตรงคนมากนะครับ เราเพิ่งส่งชุดชุดเอ่อในรายวิชาหลักชีววิทยานะครับ ที่ร่วมมือกับศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับนักตอนนี้นักศึกษาได้รับอุปกรณ์แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้ได้ตอบกลับมาแล้วครับว่าเอ่อเขาได้รับเอ่อสิ่งของอย่างนี้อย่างนี้นะครับเอ่อมีอะไรขาดหายไปไหมตอนนี้ก็เราให้เขาเช็ค
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
ก็คืออาจารย์สามารถสอนแลบออนไลน์ได้เลยตอนนี้
ใช่ครับ ก็เอ่อสัปดาห์นี้เปิดเทอมเป็นสัปดาห์แรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วแลบปฏิบัติการเนี่ยจะเริ่มในสัปดาห์ที่สอง ซึ่งเราก็มั่นใจว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะมีเอ่อวัสดุอุปกรณ์ที่เราส่งไปให้นะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ก็พร้อมที่จะเรียนกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ทางพยาบาลบ้างค่ะอาจารย์ขา เราจะเห็นว่าในส่วนของห้องแลบอาจารย์เนี่ยส่วนหนึ่งอย่างเช่น การทำคลอดบ้าง การเย็บแผล การทำแผลเนี่ย อันนี้เราน่าจะไม่ได้สามารถส่งชุดคิดได้ใช่ไหมคะแบบนี้
ส่งค่ะ
ส่งเหมือนกันเหรอคะ
ใช
โอ้โห
่
สุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในภาคการศึกษานี้นะคะ เราได้ส่งไปสองรายวิชาค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดยี่สิบแลบ
ค่ะยี่สิบ
ค่ะ
แลบ โอ้ส่งไปเลย
อ่า ค่ะใช่ใส่กล่องแพ็คไปให้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือเวลาน้องๆเรียนก็แกะกล่องออกมาพร้อมทำการสาธิตร่วมกับที่ทางห้องปฏิบัติการของศูนย์เครื่องมือ
ใช่
ก็คืออาจารย์ผู้สอนไปอยู่ที่ห้องปฏิบัติการ ส่วนน้องๆก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะเรียนปฏิบัติการได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
ค่ะพยายามให้ใกล้เคียงปกติค่ะ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้อาจารย์ภูขา อาจารย์ต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อประกอบในช่วงของการเรียนออนไลน์ ซึ่งต้องปรับตัวใหม่อีกระดับหนึ่งที่อาจารย์บอก แสดงว่าความพร้อมในส่วนของชุดอุปกรณ์ออนไลน์ ถ้ามันเรียนพร้อมๆกัน อย่างเช่น อาจารย์ฉัตรชัยก็เรียนห้องแลบเหมือนกัน พยาบาลก็เรียนห้องแลบเหมือนกัน อาจารย์สามารถถ่ายทอดสดสองวิรายวิชานี้พร้อมกันได้ อาจารย์รองรับได้ไหมคะส่วนนี้
ครับ ตอนนี้เรากำลังมีทีมครับคุณเจน ชื่อว่า
ค่ะ
ซี เอส ซี Ambassador
ค่ะ
คือนอกจากเป็นนอกจากเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วครับ
ค่ะ
ต้องสามารถถ่ายทอดสดได้ด้วย
โอ้โฮสุดยอดมาก
ซึ่งเราสามารถนะครับถ่ายทอดพร้อมกันประมาณ สามสี่ ห้องแลบ
สามสี่ห้องแลบพร้อมกัน
พร้อมกันในเวลาเดียวกันได้
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะคะ
ก็
ในช่วงเรียนออนไลน์ตอนนี้
ไม่ ครับ ตอนนี้เราต้องมีการปรับปรุงนะครับ ก็เหมือนที่บอกครับ
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ อาจารย์นะครับ ก็
ค่ะ
มา ก็เรียกว่าคุยร่วมกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อทำยังไงให้ถ่ายทอดความรู้ให้นักศึกษาได้มากที่สุดครับ
ค่ะ แล้วในหนึ่งเทอมที่ผ่านมาเรามีการประเมินไหมคะ หลังจากที่เราเข้าสู่การเรียนออนไลน์ แลบมีการปรับปรุงใหม่ แล้วเราใช้การเรียนแบบถ่ายทอดสดแบบเนี้ย ว่าน้องๆเขาเป็นยังไงผลตอบรับคะอาจารย์ภูคะ
ก็ผลตอบรับออกมาค่อนข้างดีครับ เพราะเรามีการประเมินออนไลน์ด้วย เด็กๆก็เห็นถึงความพยายามของศูนย์เครื่องมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าจะมีการขลุกขลักบ้างในช่วงรอยต่อครับ เพราะเราเองก็ต้องอยู่ในช่วงของการปรับตัวครับ
ค่ะ
แต่เทอม สองทับหกสี่ นี้เรามั่นใจว่าเราน่าจะได้รับการประเมินที่ดีขึ้น
ค่ะ
พอได้ พอเราได้เสียงตอบรับจากสำนักวิชาด้วย ได้รับความร่วมมือที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เอง แล้วก็สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์เองครับ ขอบอกครับว่าเคล็ดลับเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็แอบดูนะครับการเรียนการสอนของสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ แล้วเราก็แอบไปกระซิบให้กับสำนักวิชาอื่นๆ
ค่ะ
ว่าพยาบาลนะเขาส่งหุ่น
<chuckles>
เขาส่งใส่น้ำเกลือ เขาส่งอุปกรณ์ต่างๆให้เด็กเรียนที่บ้าน
ค่ะ
เราก็บอกไปกระซิบบอกสำนักวิทย์ว่า
ค่ะ
สำนักพยาบาลเขาทำแบบนั้น สำนักวิทย์เอาบ้างสิอะไรเงี้ยครับ วันนี้คุณเจนจิรานัดได้ถูกคนมากเลยครับ
อ๋อค่ะ
พยาบาลกับสำนักวิทย์เนี่ยครับวันนี้ครับ
<chuckles> ก็แสดงว่าทั้งสองสำนักนี้พอไปกระซิบก็ อ่า ไม่มีใครยอมใครส่งอุปกรณ์ไปให้น้องๆถึงที่บ้านเลยได้ใช้งานกันนะคะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ อยากให้แต่ละท่านได้ฝากสำหรับ เอาละ ทางมีทั้งคุณผู้ปกครองนะคะ มีน้องๆที่กำลังจะ อ่า เข้าศึกษาต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยากให้ทั้งสองสำนักตอนนี้ก่อนนะคะ ทางสำนักวิทย์นะคะ แล้วก็พยาบาลได้ให้ความมั่นใจนะคะ เชื่อมั่น เอาเรียกว่าตอนนี้ให้อาจารย์ hard sell ได้เลยนะคะ เริ่มจากทางสำนักวิชาวิทยาศาสตร์กันก่อนค่ะ
ครับ เอ่อ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ขอให้ความมั่นใจกับผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะครับ ที่รักในสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตศาสตร์นะครับ คณาจารย์ของเราเนี่ยจบปริญญาเอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็กำลังจะมีตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีหน้าละนะครับ คิดว่า
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ ที่ฟังมาตอนต้นเนี่ยเราก็ได้เห็นถึงความพร้อมทางห้องปฏิบัติการ
ค่ะ
ด้วยแล้วนะครับ ขอให้ความมั่นใจเลยครับว่าถ้านักเรียนเลือกวิทยาศาสตร์ที่ Walailak Channel เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน เราไม่แพ้ใครในมหาวิทยาลัยในประเทศไทยที่ไหนนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าที่นี่เนี่ย เอ่อ มี มีอะไรที่ตรงใจกับนักเรียนนะครับ ขอให้เลือกที่นี่ได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทางพยาบาลบ้างค่ะอาจารย์ค่ะ
สำหรับน้องๆนักศึกษาที่สนใจที่ทางด้านพยาบาลศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ก็ Walailak Channel ก็พร้อมในทุก
ค่ะ ค่ะ อาจารย์
ในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทางห้องแลบ
ค่ะ
อาจารย์ที่ผ่านการอบรมที่การเรียนการสอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การฝึกที่โรงพยาบาลนะคะเรามีความพร้อมค่ะก็
ค่ะ สุดท้ายนะคะ ทางศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นเหมือนกับเจ้าภาพหลักในส่วนการเรียนห้องปฏิบัติการของน้องๆทั้งสองสำนักวิชานี้นะคะ อยากให้อาจารย์ภูให้ความมั่นใจทั้งกับผู้ปกครองและน้องๆนะคะ ที่อาจจะเป็นกังวลในทั้งช่วงของการเรียนออนไลน์เอง หรือถ้าเรากลับมาเรียนออนไซต์ ในส่วนของความพร้อมของห้องปฏิบัติการของเราที่จะรองรับน้องๆค่ะ
ครับสำหรับศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เรามั่นใจได้เรามั่นใจแน่นอนครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการใช้งาน
ค่ะ
น้องๆกลับมานะครับจะต้องประหลาดใจนะครับในการพัฒนาของเราแบบก้าวกระโดด
ค่ะ
นะครับศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ ก็ให้สนับสนุนการเรียนการสอนและวิชาปฏิบัติการทุกสำนักวิชา
ค่ะ
นะครับภายใต้นโยบายนะครับ ห้องปฏิบัติการดี บุคลากรเด่น
ค่ะ
เน้นบริการเป็นเยี่ยม น้องๆต้องว้าวกับสีสันของศูนย์เครื่องมือครับ ครับมีทุกสีทุกสันนะครับรับรองเดินไม่หลงตึกครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ วันนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ในส่วนของการปรับปรุงในส่วนของห้องปฏิบัติการศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่พร้อมที่จะรองรับน้องๆนะคะ โดยเฉพาะทางสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ เมื่อน้องๆกลับเข้ามาก็จะได้ ใช้งานอย่างเต็มที่เต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคเลยในช่วงของการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภูวดลบางรักนะคะ รองคณบดีสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์รองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรเพ็ญสุขวัลลิและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฉัตรชัยกัลยาณประพลนะคะ ทางสำนักวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งน้องๆก็มั่นใจได้นะคะสำหรับการเรียนการสอนที่นี่ในความพร้อมของห้องปฏิบัติการและการดูแลโดยคณาจารย์นะคะ นี่แค่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากสองสำนักวิชาเท่านั้นนะคะ แต่ความพร้อมเหล่านี้ก็ครอบคลุมนะคะ แล้วก็ดูแลน้องๆได้ตลอดการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Walailak Moving Forward หมดลงแล้วนะคะ พี่เจนนะคะ พร้อมด้วยผู้ร่วมรายการทั้งสามท่าน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ